มาดูภารกิจของกองทัพอากาศร่วมกับนะครับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ได้จัดทำกิจกรรมดีๆนะครับเรียกว่าโครงการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภค เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิต แล้วก็เดินทางไปส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุบลราชธานีนะ
ค่ะพลอากาศตรีอภิรัตน์รังสิมาการค่ะ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศค่ะ ผู้แทนกองทัพอากาศ พร้อมด้วยคุณศักดิ์สิทธิ์ปิติพงศ์สุนทรค่ะ ผู้อำนวยการอาวุโส ผู้บริหารสายงานกิจกรรมเพื่อสังคมธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ส่งมอบโครงการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิต ให้แก่โรงเรียนบ้านหนองไข่นกค่ะ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ สิ่งปลูกสร้างพร้อมหลังคาคลุม
อืม
ติดตั้งถังบรรจุน้ำค่ะ ขนาด สองพัน ลิตร จำนวน สอง ถัง
ครับ
และเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ ซึ่งทำงานด้วยระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
อืม อืม
ทางนี้ก็เพื่อให้นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ได้มีน้ำที่สะอาด แล้วก็มีคุณภาพสำหรับการอุปโภคบริโภคค่ะ ทางนี้ก็ได้มอบอุปกรณ์การศึกษา ชั้นวางหนังสือและกระบอกน้ำสำหรับนักเรียนนะคะ ให้กับโรงเรียนบ้านหนองไข่นก อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี และส่งมอบสิ่งปลูกสร้างพร้อมหลังคาคลุมนะคะ แล้วก็ระบบไฟฟ้านะคะ ให้กับชุมชนหมู่ที่ เจ็ด บ้านคำเจริญ ตำบลขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทางนี้ก็เพื่อเพิ่มความสะดวกในการกักเก็บประปาชุมชน แล้วก็ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าจากระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะเมื่อวันที่
ครับ
สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ก็เห็นภาพบรรยากาศเห็นรอยยิ้มของน้องๆนักเรียนนะครับและพี่น้องประชาชนเนี่ยโอ้ก็ชื่นใจ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ทำให้ชุมชนและโรงเรียนอยู่ได้อย่างยืนนะครับเพราะว่าระบบไฟฟ้าที่นำมาในการที่ปั๊มน้ำเนี่ยนะเอาเรื่องของโครงการน้องๆนักเรียนได้ดื่มน้ำสะอาดเนี่ยก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่จะประหยัดไฟนะครับในเวลากลางวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนประปาชุมชนเนี่ยก็จะมาใช้ช่วยนะแบ่งเบาค่าไฟของชุมชนในการที่จะผลิตน้ำประปาด้วยนะครับแล้วน้องๆก็จะได้มีน้ำดื่มที่สะอาดเพื่อแผ่ไปถึงประชาชนโดยรอบโรงเรียนด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
อืมครับ